ครับลุงแดงพาเที่ยวอนุสรณ์สถานพระศรีสุริโยไทยนะครับ อยู่ที่ทุ่งมะขามหยองฮะ นี่ครับ ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อกี้ก็พาเดินรอบมาเรียบร้อยแล้ว เที่ยวชม พระราชานุสาวรีย์พระศรีสุริโยไทยนะครับ ไปเดี๋ยว เราจะเดินลงไป เที่ยวชมสวนกัน ลมเย็นดีครับตรงนี้ ตอนเย็นๆน่ามาเดินเที่ยวนะฮะ มีสระน้ำล้อมรอบฮะ เงียบสงบดีนะครับที่นี่ มีสะพานให้เดินข้ามเข้าไปเที่ยวตรง ศาลากลางน้ำด้วยนะครับ นี่มองกลับไปด้านอนุสาวรีย์ครับ ของสมเด็จ พระศรีสุริโยไทยครับ ที่ตำบลบ้านใหม่ฮะ ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมืองนะครับ โอเคเจอกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ